สร้างเพื่อเป็นอนุสรณ์ความรักที่มีต่อนางจันสมนะครับ ผู้เป็นภรรยา อ๋อ สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ผมอยู่หน้าวัดเกตนะครับ ฝั่งแม่น้ำเนาะ เดี๋ยวจะเดินข้ามไปกาดหลวงนะครับ เดี๋ยวจะเดินผ่านสะพานจันทร์สมอนุสรณ์นะครับ หรือวัด วัดแขกใช่ไหม เอ๊ะ สะพานแขกใช่ไหม ขัวแขก เออโทษครับ ตอนช่วง อ่า ลอยกระทงมาทิ้งนะฮะ ตรงนี้คึกคักเป็นจุดลอยกระทงที่สวยมากนะครับ พอไม่ได้จัดงานก็มันจะดูแบบ เออ ได้เห็นอะไรเต็มๆนะครับ สายปิง ช่วงลอยกระทงข้างล่างนี่ขายกระทงเต็มเลยนะฮะ แล้วก็น้ำอ่ะ น้ำขึ้นสูงมากเลย คือมันเหมือนจะมีตลิ่งใช่ป่ะ น้ำอ่ะ เต็มตลิ่ง <laughs> แบบในเพลงเลยนะฮะ คือไม่ต้องแบบก้มลงไปเยอะเลยนะฮะ เนี่ยยืนตรงขอบเนี่ยก็ลอยได้เลย ตรงนี้เป็นร้านคำอ่อนริเวอร์บาร์นะ ช่วงลอยกระทงตรงนี้สวยมากนะครับ สวยแบบ ผมเอาไปทำหน้าปกเลยอ่ะ ทั้งที่มันผมตั้งใจมาถ่ายสะพานนะ แต่ได้รูปตรงเนี้ย เป็นปก YouTube เลยนะครับ เพื่อนๆเห็นฝั่งนู้นป่ะ ผมไม่แน่ใจว่าใช่ดอยสุเทพหรือเปล่า แต่เมฆเมฆคุมเลยอะ เมฆคุม ตรงยอดเขานะครับ ตรงนี้น้ำอะไรเนี่ย น้ำบน แต่น้ำเชี่ยวมากเลยนะครับ อ๋อ ชื่อร้านสายปิงนะครับ เอ๊ะ แล้วผมเอาคำออนมาจากไหน อืม โอ้ จะเล่าให้ฟังตอนที่ผมมานะ บอกว่า คนเยอะมากวันลอยกระทงใช่ป่ะ แล้วก็เดินสวนกันอย่างเงี้ยนะฮะ คือเบียดกันเลยนะ แล้วจะไปเบียดหนักก็คือตรง ตรงทางที่เราจะลงสะพาน แต่มันเหมือนต้องขึ้นไปนิดนึงอะฮะ แล้วคนก็แบบว่า <laughs> เขาก็ยืนกันบนสะพานอ่ะ มันก็แบบไปไม่ได้นะ โหแบบ เกือบสิบนาทีอ่ะ พอจะลงตรงจุดตรงนั้นได้ แล้วก็บาง บางทีอ่ะ ยืนอยู่บนสะพานเป็นบางช่วงนะ ก็จะแบบเหมือน เหมือนพื้นสั่นอ่ะ โห ผมกลัวเลย ผมอยากจะแบบว่าออก ออกไปเร็วๆ <laughs> ก็เล่าให้ฟังนะครับ ขำๆนะ ก็ใคร เอ่อ อยากดูคลิปตอนคืนวันที่ห้าพฤศจิกาเข้าไปดูในช่องผมได้นะครับ ก็มีทำลงไว้ตรงสะพานตรงนี้แหละ ใช่แล้วครับ หรือสะพานขัวแขกนะครับ เขาสร้างเพื่อเป็นอนุสรณ์ความรักที่มีต่อนางจันสมนะครับ ผู้เป็นภรรยาจึงเรียกสะพานแห่งนี้ว่าสะพานจันสมอนุสรณ์สร้างปี สร้างเสร็จปี สองพันห้าร้อยเก้า นะครับ เขามีประวัติเป็นภาษาอังกฤษด้วยนะครับ อ่า มุมสูงก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ โอเค แล้วเดี๋ยวเดินข้ามไปฝั่งกาดหลวงนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ